ครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำรีวิวนะครับผม สำหรับวิธีการประกอบของรุ่น S หก นะครับ ตัวสองระบบรุ่น S หก นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ไปนะครับอาจจะมีตามนี้เลยนะครับ ชุดปีกนะครับปีกด้านหน้านะครับผมอุปกรณ์จะมี ขาตัวนี้นะครับเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับผมจะมีสี่ตัวนะครับตัวข้างบนนะครับสี่ตัว ชุดน็อตนะครับผม roller ตัวใหญ่สองนะครับท้ายนะครับตัวนี้หยิบมือนะครับ ด้านหลังนะครับผม เป็นชุดอ่าใส่ใส่ยางนะครับสองตัวอันนี้ตัวขา ขาปีกนะครับตัวนี้ เช็คอุปกรณ์ให้ครบตามนี้นะครับผม ชุดน็อตตัวดำนะครับ ตัวสั้นนะครับจะมีอ่าอยู่สี่คู่นะครับแปดตัว ตัวยาวๆตัวนี้นะครับจะมีหนึ่งคู่สองตัวนะครับ อ่า โครงไกลนะครับ ตัวนี้ roller เล็กสองตัวนะครับรางจับด้านบนนะครับศูนย์หน้านะครับผม อ่าครับผม อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับชุดรางครับ เช็คอุปกรณ์กันก่อนกันก่อนนะครับผม อ่าถ้าอุปกรณ์ครบปุ๊บเราก็มาเริ่มประกอบเลยนะครับ ครับมาเริ่มประกอบจุดแรกเลยนะครับผมจะเป็นจุดอ่าตัวไกลนะครับ ตัวนี้จะมีสลักสามตัวนะครับ ไว้สอดกับตัวนี้นะครับเริ่มเลยนะครับเอาตัวนี้สอดเข้ากับ น็อตนะครับผม ตัวไกลชุดบนนะครับแล้วก็ดันเข้าให้รูมันตรงนะครับ น็อต ผมไม่เห็นนะครับ สอดลงตรงนี้เลยนะครับมันยังมีสลักอยู่นะครับ อีกตัวก็สอดเข้าไปข้างๆกันเลยนะครับ สอดเข้าไป ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอาสปริงนะครับเอามา มาคล้องกับน็อตตัวนี้นะครับ ของลงก็เอาสลักใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขยับให้ตรงกันก่อนนะครับถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่ตรงมันจะไม่ลงนะครับอ่า นี่เรียบร้อยนะครับผม มันจะอยู่ในรูปแบบตัวนี้นะครับ ชัดๆนะครับผม แบบแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับผม แล้วก็เราก็เอาตัวนี้ประกบนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลย อ่ามันจะได้รูปแบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตสองตัวนี้ก่อนครับผม อ่าพอขันตัวนี้เสร็จนะครับผมเราก็ มาประกอบ ตัวนี้เข้ากับอ่า ตัวชุดรางเลยนะครับ ประกบตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงจุดนี้กัน อ่าใส่รูปแบบนี้ เราตัวอีกตัวหนึ่งครับมาประกบ แบบนี้จากนั้นก็ ขันน็อตนะครับทุกจุดก่อนเลยนะครับ อ่าครับผม อ่าครับผม ถ้าใส่น็อตทุกจุดแล้วนะครับผมอ่าให้เรามาดูตรงนี้นะครับมันจะมีตัว พลาสติกเล็กๆนะครับใส่น็อตตัวเมียเข้าไปนะครับแล้วก็ตอก ตอกตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อเราจะใส่ยางตัวใส่รางข้างบนตัวนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ผมผมใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่รางด้านบนนะครับแล้วก็สอด สอดตัวนี้นะครับผม อ่าคว่ำลงนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ประกอบตัวนี้มันจะมีน็อต น็อตสามตัวนะครับ อ่าขันเข้าไปเลยนะครับ ขันยึดพอให้แน่นนะครับตัวนี้ ตึงครับ ตัวนี้มันมันจะเป็นตัวที่ใส่ท้ายนะครับผม ตัวท้ายจะใส่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลังนะครับตัวนี้จะประกอบตัวนี้ อ่ามันจะเกะกะครับวางไว้ก่อนนะครับ อ่าจากนั้นเดี๋ยวเราไปประกอบนะครับชุด roller ด้านหน้าเลยนะครับผม อ่าครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการประกอบชุดปีก roller นะครับผม roller ตัวใหญ่นะครับ ประกอบตัวนี้นะครับติดกับขา ขาปีกนะครับตัวนี้อ่าประกอบแบบนี้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับโดยเราจะมีน็อต น็อตตัวนี้ไปนะครับผมทำการประกอบได้เลยนะครับ อ่าครับผมทำการประกอบปีกตัวชุดปีกตัวนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็เอามานะครับประกอบกับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับขาตัวนี้นะครับผมประกอบด้วยการ ยึดตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับมันจะมีร่องร่องอยู่ตัวนี้นะครับสอดเข้าไป แล้วก็เอาน็อต ตัวนี้ขัน แบบนี้เลยนะครับทำทำทั้งสองตัวเลยครับสี่ขาสองตัวครับผม อ่าครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับมันจะมาในรูปแบบนี้นะครับผมอ่ายึดน็อตสี่ตัวตัวนี้ สำหรับตัวข้างบนนะครับสอด roller เข้าตรงกลางนะครับเราก็ใช้น็อตยาวนะครับสอดเข้าไปยึดนะครับขันน็อตตัวนี้ให้พอตึงๆมือนะครับ ให้ roller roller ตัวนี้นะครับ อ่าคล่องให้มันคล่องตัวนะครับถ้าฝืดมันจะยางยางมันจะอ่าติดขัดตรงนี้นะครับผม ทำให้ยางยางขาดง่ายนะครับ อ่าตัวนี้ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบ roller ตัวเล็กนะครับติด บนตัวนี้นะครับผม น็อตตัวยาวสองตัวนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ยึดข้างบนเลยครับหันตัวนี้ขึ้นข้างบนนะครับผม หาวิธีสังเกตนะครับอยู่ด้านเดียวกันกับตัว roller ตัวเล็กนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แหวนใส่ น็อตสองตัว ขันเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อย ขันให้พอตึงๆมือนะครับผม roller ตัวเล็กใส่เข้าไปตัวนี้ขึ้นข้างบนนะครับ ฝั่งเดียวกับ roller ตัวเล็ก ครับผม ขันพอตึงๆมือพอ ครับ อพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ ตัวรางที่เราประกอบไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้จะมีรางนะครับแถมไปแยกส่วนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรางด้านล่างนะครับผมด้านใต้ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้หนึ่งตัวนะครับมาใส่ตรงจุดนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นการประกอบ ชุดปีกด้านหน้านะครับติดกับตัวรางนะครับผม ตัวนี้สังเกตง่ายๆครับมันจะมีเดยตัวนี้นะครับ ให้ใส่ในรูปแบบนี้นะครับอ่า ลักษณะนี้ครับสังเกตดีๆตัวนี้มันจะมีร่องตัวนี้อยู่นะครับผมมันจะลงร่องพอดีเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่อยู่อยู่ฝั่งละ ฝั่ง นู้นนะครับ ถูกแล้วนะครับตัวนี้ อ๋อ แบบนี้นะครับผม ชัดๆนะครับตัวนี้ ใส่ ลักษณะนี้นะครับอ่าขันน็อตเข้าไปเลยนะครับผม อีกฝั่งก็ขันเหมือนกันนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ อ่าครับประกอบปีกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบปีกติดรางนะครับผมแล้วก็สองโรเล็กโรลเลอร์เล็กสองตัวนี้ครับ ใส่ยางครับต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่นะครับหยิบมือข้างด้านหน้านะครับผม อ่าตัวนี้ก็ใส่ไม่ยากนะครับ เข้าร่องกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ดันเข้าไป อ่าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ขันน็อตสามตัวนี้ครับ อ่าขันน็อตเรียบร้อยนะครับผมสามตัวนะครับยึดให้แน่นแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่า สุดท้ายนะครับผมเรามาใส่ ท้ายตัวนี้นะครับ โดยใช้น็อตตัวนี้นะครับยึด พับท้ายออกก่อน จะมีร่องสล็อตพอดีเลยนะครับอ่าเสียบเข้าไป อ่าแล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับ มือแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับวิธีประกอบ เอส หก นะครับ อ่า อุปกรณ์ที่เหลือนะครับมันจะมีประแจ L ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อะไหล่สองตัวนะครับที่ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับ ดันลูกในรางนะครับเก็บไว้สำรองนะครับตัวนี้ ตัวสำรองตัวนี้ เก็บไว้นะครับสำรองไว้ตัวนี้เป็นศูนย์หน้านะครับผม ตัวศูนย์หน้านะครับตัวนี้เราไม่ต้องใช้นะครับเราจะมีเลเซอร์แถมไปนะครับถ้าเรา ใช้ตัวนี้นะครับเลเซอร์มันจะอ่าแสงมันจะติดตัวนี้มันไม่ออกนะครับ สำหรับวิธีใส่นะครับลูกค้า ถามมานะครับ วิธีใส่ตัวนี้นะครับมันจะมี อ่า พลาสติกตัวนี้นะครับให้ให้ตอกนะครับตัวนี้เข้ามาก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับอ่าสำหรับวิธีการใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอกตัวนี้เข้าไปเลยครับผม สำหรับวิธีประกอบตัว เอส หก นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สวยงามครับผมตัวนี้แล้วก็วิธีการใส่ยางนะครับจะมีอีกคลิปหนึ่งครับด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนไปเปิดดูได้เลยนะครับคลิปยางนะครับ สำหรับวิธีการประกอบครับก็ฝากนะครับ ทุกคนเลยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดหัวใจ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อๆไปนะครับผม หรือว่าสอบถามรายละเอียดอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้สินค้าสวยครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ